สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า ต้องขอโทษด้วยไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันเลย พี่ตู่เบาหวานขึ้นสูงสุดเลย นะไป เจาะเลือด เจาะเลือดวันนี้ เมื่อคืนนี้ไปโรงพยาบาล ไม่มีคลิปให้ดูเลยนะต้องขออภัยโทษด้วยนะจ๊ะ วันนี้พี่ตู่ก็ มาตำส้มตำจ้ะ ตำส้มตำใส่มะกอก เพื่อนมาจากอุดรแล้ว เขาเอาลูกมะกอกมาฝากเยอะเลยมะละกอ มาจากเมืองไทยเลยเพื่อนๆ ของมาฝากพี่ตู่เยอะเลย พี่แหม่มอ่ะก็อยู่อุดรอ่ะก็ไปอยู่หกเดือน แล้วก็กลับมาอยู่เมืองนอกหกเดือนบอกมาจน มายังไง มันหนาวเนี่ยตอนเนี้ย นี่ ลูกมะกอกเนี่ย พี่ตู่เก็บไว้นะเอาเอาตู้ฟิตไว้เขาเอามาให้เป็นถุงใหญ่ๆเลยเนี่ย ตำใส่มะกอกวันนี้ อืม มาทานไหม แกเอากระถินมาให้ด้วย แต่แกเอามาเป็นฝักๆพี่ตู่มาแกะเอาเนี่ย กระถิน นี่ มีแต่เปลือกมันเนี่ย แกะ ก็ได้เท่านั้นแหละเขาเอามาให้เยอะอยู่ ได้เม็ดนิดเดียว นี่ กระถิน กินประหยัดประหยัด ของมีน้อย สดๆเลยนี่ แกลงเครื่อง มาสดๆร้อนๆเลย ตู่ก็ทานกับ ไข่ ไข่ลวก มะเขือแกก็เอามา และผักกระเจี๊ยบลดความมา เบาหวาน แกเอามาให้เยอะเลยของเยอะเลยยังเตรียมยังทำอะไรไม่ได้อะไม่ค่อยจะสบายเพื่อนๆเลย ทานกับหอม สีสีมันจะเป็นอย่างนี้แหละต้มใส่ใส่มะกอกเนาะ อร่อยเปล่าเนี่ยกระถิน แกมาให้ทุกอย่างเลยที่พี่ตู่อยากอะ อือหือ อร่อย แซ่บ อืม แกปลาหลดมาให้เนี่ยเพิ่งทอดเสร็จเนี่ย อาหารเยอะเลยวันนี้ ดีพี่ตู่ป่วย แกบอกว่า แกมาตรงเวลาพอดีเลย เนี่ย แกทำเนื้อ เนื้อเมืองไทยอ่ะทำแบบว่าอีสานอ่ะ อร่อยอร่อยเนี่ยเพราะแกจะทำอร่อยจะทำมาให้กิโลนึงเนี่ย เพื่อนรักกันเห็นไหม จะคนไทยคนลาวถ้าคนเราจริงใจกัน เราช่วยเหลือกันเราก็จะได้รับแบบนี้ นี่ของของขอนแก่นเนี่ย อุดรอุดรอุดร ขอโทษจ้ะ นี่ก็ทำมาให้เนี่ย เนื้อของเมืองไทยเลยเนี่ย เอาของมาให้เยอะ เพราะแกอยู่เมืองนอก พี่ตู่ก็จะช่วยเหลือแกไง เงินทองของขาวเวลาแกไม่มีก็พี่ตู่ก็ช่วยไม่เอาคืน ตู่ก็ไม่ใช่ว่ารวยหรอกก็มีก็ก็แบ่งกันละเอางี้ดีกว่าแกไม่มีพี่ตู่ก็พาไปช้อปปิ้ง แกเอาของมาให้เยอะ เยอะจนโอ้โห กินหมดไหมล่ะ โอเคจ้ะ พี่ตู่ก็มาทักทายจ้ะ มาทาน ส้มตำ นี่ ไม่มาก เพราะว่าต้องลดอาหารแล้วพี่ตู่อะ ตำส้มตำก็ ไม่ใส่น้ำตาล โอ้โหเบาหวานขึ้นสิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวผ่าไข่ก่อนนะ ต้องเพลาๆละทำ YouTube ทำของหวานเนี่ยโอ้โหเบาหวานขึ้นเพื่อนๆเลย จ้ะ พี่ตู่ก็มีแค่นี้แหละจ้ะ นี่ของมาจากเมืองไทยแท้ๆกระถิน แซ่บๆมะละกอก็ หลานๆที่เมืองไทยเขาสับมาให้เลยเนี่ย กินพอดีเลย แค่นี้แหละ นะจ๊ะ ทานกับไข่ ปลาหลดนี่มันเป็นของชอบพี่ตู่อ่ะก็ได้ทาน โอเคนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ช่วยกดไลค์กดแชร์และให้กำลังใจพี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ ถ้าพี่ตู่หายดีก็ คอยมา ชมคลิปพี่ตู่เต็มที่นะจ๊ะ คลิปนี้ก็ แค่นี้ละจ้ะ บายบาย ส้มตำแซ่บๆนะจ๊ะ บาย